สวัสดีทุกๆคนนะครับ เพื่อนสมาชิก นักเลี้ยงนักเล่นที่ชอบเล่นรองเท้านารีก็ผมทำคลิปสั้นๆน่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ก็ หลังจากเราเลี้ยงรองเท้านารีมา ตั้งแต่ออกขวดนะครับ ก็เป็นเวลาหลายปี บางทีจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยบางทีไม่โต นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้อง ตัดต่อนะฮะก็ดูกันไปอย่างสั้นๆ จะเห็นว่ามันมีต้นทั้งสวยทั้งไม่สวยนะ บางต้นก็โต บางต้นก็ไม่โตนี่นะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปี61นะ เราจะเห็นว่า นี่ที่เสียหายก็มี นะเป็นธรรมดา ก็ คนที่เล่นทั่วไปก็จะเจอปัญหาแบบนี้เยอะนะฮะบางทีมีเวลาดูแลบ้างไม่มีเวลาดูแล ก็อาจจะเป็นการให้ปุ๋ยให้ยาสำคัญ ทีนี้ เราควรจะมีการเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับบ้างเพื่อที่ว่าข้างใน เครื่องปลูกเดิมเนี่ย ก็จะมีแมลงเข้าไปอาศัย เยอะ นะฮะ เรามองไม่เห็นบางครั้งการฉีดยาอย่างเดียวก็ ไม่ได้ช่วยอะไร ได้ทั่วถึงนัก ก็วิธีการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเครื่องปลูกบ้างก็จะทำให้ ต้นไม้กลับมาเติบโตแข็งแรงก็เป็นอะไรที่แนะนำกันนะครับ นี่ครับขยับกระถางอาจจะใหญ่ขึ้น นะครับ ก็ทำการแมลงที่อาศัยอยู่ในเครื่องปลูกก็ เปลี่ยนไปอันใหม่เข้ามาแล้วก็ทำการให้ สารเคมีป้องกันแมลงบ้างเชื้อราบ้างตามปกติของเรา ก็จะทำให้ไม้เจริญเติบโตดี ก็คุยเล็กน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเขียน ในรายละเอียดต่างๆลงใน กลุ่มห้องแตะตะวันของ เพื่อนๆที่ชอบเล่นรองเท้านารีด้วยกัน ตอนนี้ก็เอามาโพสต์ลงใน YouTube นะครับเผื่อใครสนใจรองเท้านารีก็ได้เปิดมาดู แค่นี้ก่อนนะ